อยากให้ลูกค้าได้มาทานลิ้มลองรสชาติที่อร่อยและให้มีวิวที่สวยงามเป็นจุดเช็คอินของเมืองจังหวัดระยอง ขึ้นชื่อครับกุ้งแม่น้ำเผาผ่าขายดีมากครับ กุ้งมังกรอบชีสของเราวันนี้จะใช้กุ้งมังกรไซส์ใหญ่ที่เนื้อมันจะสด ปูไข่หลนนะครับอร่อยมากขอการันตีความอร่อยเลย สวัสดีครับผมชื่อมิตรครับเป็นเจ้าของร้านกิจการร้านเสริมมิตรซีฟู้ดของจังหวัดระยองนะครับ เราอ่ะเคยทำร้านเล็กๆมาก่อนลูกค้าก็ตามมาอุดหนุนเราก็มีแรงบันดาลใจอยากทำร้านใหญ่ให้มีวิวที่ไม่เหมือนใครเข้ามาเป็นจุดเช็คอินที่แตกต่างกันไปของเมืองจังหวัดระยองตอนนี้ร้านของเราได้โดดเด่นขึ้นชื่อกับมุมถ่ายรูปนี่ถือว่าวิวขึ้นข้างสวยมากครับ เคล็ดลับของทางร้านเราเน้นวิถีพิถันการปรุงอาหารให้มีความอร่อยวัตถุดิบที่มีค่อนข้างสดตามและเมนูนี้ของเราคิดค้นเองหมดจนมาถึงร้านใหญ่ทุกวันนี้ได้ก็คือลูกค้ามา support อุดหนุนด้วยรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของตัวเราเองครับ ขึ้นชื่ออยู่ตอนนี้ก็คือปูไข่หลนนะครับที่ออกครัวคุณต๋อยนะครับอร่อยมากขอการันตีความอร่อยเลยไม่เหมือนใครก็โดดเด่นต้องใช้ปูไข่สดๆเนื้อแน่นๆ กุ้งมังกรอบชีสของเราวันนี้จะใช้กุ้งมังกรไซส์ใหญ่ที่เนื้อมันจะสดเราก็จะไปอบคือให้ชีสมันละมุนละไมเข้ากับเนื้อกุ้งมังกร ผัดพริกเกลือเราก็จะแกะเอาแต่เนื้อมาผัดกินกับพวกกระเทียมรสชาติจะหอมผัดพริกเกลือแบบไทยๆ ตอนนี้ทางร้านของเราขึ้นชื่อครับกุ้งแม่น้ำเผาผ่าขายดีมากครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ขึ้นชื่อของเรารสชาติค่อนข้างกลมกล่อมครับ ปูม้านึ่งของเราก็ใช้แบบสดๆครับปูม้าเป็นครับเราจะใช้แค่สี่ตัวโลหรือสามตัวโลเอง ปูเนื้อผัดผงกะหรี่เราก็ใช้เนื้อปูเป็นปูสดเครื่องผัดผงของเราจะไม่เหมือนใครครับความอร่อยเป็นแตกต่างกันครับรสชาติค่อนข้างกลมกล่อมครับ เป่าฮื้อน้ำแดงของเราที่ใช้ตอนนี้เป็นเป่าฮื้อตัวใหญ่นะครับเนื้อแน่นเหนียวตีน้ำแดงค่อนข้างเป็นอาหารจีนๆรสชาติไม่จัดจ้านเกินไปแล้วคนก็ทานได้หลากหลายครับ เก่าอบภูเขาไฟของเราเป็น signature ตอนนี้ก็ขายดีอยู่ครับรสชาติตีซอสจิ้มกับน้ำจิ้มซอสเหล้าแดงเป็นแบบหมักไก่ให้เข้าที่ ขาหมูลูกไฟของเราก็ขาหมูไปทอดผัดด้วยซอสรสชาติก็จะก่นออกด้วยสามรสครับ แกงส้มปลากระพงตอนนี้ก็ขึ้นชื่อเดี๋ยวขายดีครับเราก็ใช้ปลาเก้าขีดครับทอดให้กรอบกับน้ำแกงส้มของเรารสชาติค่อนข้างดีครับ หมึกแดดเดียวเราใช้หมึกหั่นชิ้นให้ใหญ่หน่อยทอดออกมาจะไม่หดเกินไปเคี้ยวเต็มคำครับ ตอนนี้ของเรามีโซนทั้งหมดสี่โซนด้วยครับมีโซนห้องแอร์ก็โซนชิลใหญ่ครับโซนล่างโซนมุมที่ลูกค้าชอบคือมุมมุมนั่งแบบสบายๆก็เป็นเป็นโซนบนพิกัดของร้านเสริมมิตรซีฟู้ดตองมะขามคู่อำเภอมะขามคู่นะครับเปิดตั้งสิบโมงเช้าปิดห้าทุ่มถนนสายสามหกเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดขอฝากไว้ด้วยนะครับเสริมมิตรซีฟู้ดของจังหวัดระยองนะครับ